สวัสดีจ้าวันนี้ร้าน Garwshop ของเรานะคะ มีรองเท้ามาแนะนำ3รุ่นเลยจ้าคู่นี้ก็จะเป็นตองไอนะจ๊ะสีดำหนังมันหัวเหล็กพื้นเย็บรอบนะคะคู่นี้เหมาะสำหรับคนเท้าเล็กนะคะ และมีเท้าขนาดใหญ่ก็มีไซส์นะคะ มีตั้งแต่ไซส์ 37ถึง46 เลยนะจ๊ะคู่นี้สวยๆแบบนี้เลยเรามาดูด้านข้างกันเลยนะจ๊ะพื้นก็จะประมาณนี้ค่ะ สวยมากราคาหลักร้อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น P&P นะจ๊ะ P&P สีดำหนังมันนะจ๊ะหุ้มข้อหัวเหล็กพื้นเหล็กค่ะ มีตั้งแต่ไซส์ 37ถึง45นะจ๊ะรุ่นนี้ เป็นหนังมันนะคะสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้านะจ๊ะ ต่อไปนะคะ รุ่นต่อไปก็จะเป็นรุ่นหุ้มข้อเกาหลีนะจ๊ะ คู่นี้จะเป็นสีน้ำตาลนะจ๊ะ หนังมันนะคะหัวเหล็กพื้นเหล็กผ่านมาตรฐาน CE ยุโรปนะคะ คู่นี้ ด้านข้างก็จะมีซิปข้างนะจ๊ะ รุ่นนี้มีตั้งแต่ไซส์ 37ถึง40 นะคะ เหมาะสำหรับคนเท้าเล็กค่ะ สวยๆแบบนี้เลย 3 คู่นี้ก็จะมีราคา 250-300 บาทนะคะ ใครที่มีงบน้อย ก็มาซื้อได้เลยนะจ๊ะ สนใจทักมาสอบถามได้นะจ๊ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ ร้าน Garwshop ของเรายินดีต้อนรับนะคะ